สมุดประวัติ ที่ลงทะเบียนตรงนั้นนะครับ ให้ไปสืบเสาะ เอาเองกับเราวันตัวเชื่อได้ ครับนี่นะคือเป็นการหมายถึงว่าเรามาค้นคว้า ค้นคว้าหาความจริง ถึงความจริงตรงนั้นนะครับเป็นความจริงที่จันเป็นเครือญาติ เป็นความจริงที่บริสุทธิ์ใจ เกิดขึ้นจากในความทรงจำเกิดขึ้นใน ความถนัดในความรักในความห่วงใย ใน ปัจจุบันเรา ครับ อาการเห็นว่าใน เรื่องที่ลงทะเบียนนั้นนะครับ ก็มีหลายๆข้อมูลอยู่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นผู้กรอกข้อมูลครับถ้าว่าต้นชื่อแดงกรอกข้อมูลกับต้นเขียนนายแดง นะครับคนโดยใน ทะเบียนประวัติตรงนี้ครับใครที่เขียนถูกต้องหมดไม่ว่าตั้งแต่ทวด ปู่ย่าตายาย ในต้นตระกูลไม่ถึงมาถึงตระกูลตัวเองเป็นคนทุกไทยครับ จะได้รับรางวัล รับรางวัล นี่แสดงมาคนเก่งของงานนะครับที่มาในวันนี้นะครับ พี่น้องกันตะเป้ กับพี่น้องปุ้มมังพี่น้องไฟยาวมัง น้องปูมังเลยตรงนี้ครับชัดเจน เราคุยกันตรงนี้บายบายอกบายใจไปเพื่อเพื่อส่งชัยนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็คือ อ่าตกผลให้ว่าก็คือมันวักเป็นวันสงกรานต์นะครับเป็นวันว่าง ว่างจากภารกิจ หน่วยงานต่างๆนะครับ สำเร็จหมดในตรงนี้นะครับ แต่ในขณะที่ผมพูดคุยตรงนี้นะครับอาจจะเห็นอาจารย์เจ้าของในพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่ ก็ให้การอุปการะมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจัดแจ้งรวมกัน จัดประชุม เป็นเจ้าของพื้นที่นุ่มไฟแรงนะครับต้นตระกูลก็มาจากต้นตระกูลบุญส้ม แกก็ได้สนับสนุนเต็มที่ในตรงนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้ท่านเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเงินพันเงินล้านเงินสองล้านได้ไม่มีตังไปข้อไหนเพื่อนนุ่มไฟแรง เรียกอายชายกลองครับขอบคุณเย็นครับรูปโล่หน้าตาล้น
โอพรนะครับ ก็รู้สึกยินดี และก็ดีใจ นะครับปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก นะครับที่ ได้มีงานวันนี้นะครับเกิดขึ้น ภายใต้การนำของ พี่สุจินต์สุขสมนะครับและญาติพี่น้องนะครับซึ่งได้ปรึกษาหรือ กับและเดี๋ยวหลังจากนี้ก็มี พี่จะไปไหนนะครับเราจะแจกสมุดทะเบียนนะครับอยู่ข้างๆผมก่อน <laughs> กับพี่น้องครับ ก็งานในวันนี้นั้นนะครับ สิ่งที่พวกเรานะครับทุกคนว่ามาแล้ว อย่างน้อยที่สุด ให้ได้รู้จักพี่น้องเพิ่มขึ้นหนึ่งคนนะครับแต่ผมได้รู้จักพี่น้อง เพิ่มขึ้นหลายคนทีเดียว นะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ นะครับเราและก็พี่น้อง ที่มารวมงานทุกท่านในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราได้และก็เป็น สิ่งที่มีค่ามากเรารู้ว่าเรามีพี่น้องมากมายทีเดียวนะครับ แต่เราไม่ได้พบกัน นะครับมีงาน วัฒนธรรมประเพณีไม่ว่า จะเป็นประเพณีสงกรานต์ทุกท่านนะครับที่มารวมงานนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับมีความก้าวหน้า คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีสุขภาพที่ดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมคงไว้เพียงแค่นี้ก็เชิญพี่ประโยคต่อครับ
ครับ ท่านผู้ใหญ่นุ่มไฟแรงรูปโลครับ อาจารย์มาปรากฏ ถือเสียงรูปโพรมนะครับ ครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ตรงรักของฟินเนี่ยครับเป็น ลูกหลานของในสกุลมุนอักษรนะครับมีโปถือโปวอน ครับ ท่านก็ได้รายงานตัว รู้สึกว่าท่านนี้เป็น ให้ความร่วมมือในวงสังคมมาตลอดนะครับไม่ว่าเป็นรายการนึงรายการใดนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นลูกหลานของคุณ ท่านมื่อนักซ่อนเหมือนกันนะครับที่เราไม่สามารถจะ ดื่มเลื่อนนะครับท่านเป็นผู้นำ องค์กรท้องถิ่นนะครับท่านผู้นำก็คือท่านวิธีสุภาพเป็นนายก อบต
อ่าสิ่งที่น่ารำลึกหรือว่าน่าจะพึงพอใจหรือว่าน่าจะมีไหมนะครับคือต้องรู้จักคุณไม่สักหนึ่งคนนะครับถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ พอต่างคนต่างอยู่ต่างคนทำมาหาอาชีพนะครับอยู่คนละทิศคนละแห่งกัน พอมาวันนี้แล้วนะครับการที่ว่าเป็นการรวมมิตรรวมญาติครับไล่ไฟ บางคนก็ไม่ได้พบปะกันนาน
ที่เขียนมันถูกไหมเดี๋ยวไปจะเลย ลำดับแรก ก็เชิญคุณ วิธีสุภาพบนเวทีครับ ก็เชิญนายกวิธีสุภาพ ช่วยอัน ไว้ใครมารับก้อนเพื่อน ในลูกหลานของถั่วท้องแปน พี่น้องรู้จักไหมครับนี่ นี่ลูกนี่เล่นถวดเบอร์นักทอน ลูกเช่าเบอร์นักทอนถือท้องแปน แล้วก็ไปได้กับถวดโพดไกนารา นี่เลยไฟถวดโพด ไกนารา พี่น้องรู้จักแต่ว่านี่ไกนาราพี่น้องเราถ้าพี่น้องพลือไม่รู้ วันนี้รู้นี่แหละครับ ใช่ถวดทำเป็น ลูกถวดเบอร์นักร้อน ไม่รู้แม่แกไม่รู้เมียชื่อไรแต่ว่า ต้นมาได้กับถวดถวดเรานะนะถวดปุ๊บมันแกมีใหญ่ทำเป็นทิศมาแล้ว ตามลำดับ พอทัดแล้ว เด็กนายวิธีจะเรียกนายประทุม ล้านทวดชูขึ้นมาทำหน้าที่ต่อ เสร็จแล้วนายทุ่มทำเสร็จ จะเรียก ลูกทวดวอน มาทำหน้าที่ต่องานเป็นตัวอย่าง
ครับขอขอบคุณท่านประธานนะครับท่านอาจารย์พุทธินนะครับทุกท่าน นะครับการจริงๆเดียวเมื่อเก่งเหลานะครับว่า ถ้าไม่มาอีเวนต์นี้ครับหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักกันนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เมื่อท่านประธานแกบอกแล้วนะครับว่า ลำดับผู้รับหนังสือนะครับพบญาติครั้งที่หนึ่งนะครับวันที่สิบห้า เดือนเมษายน
ว่าเออก็เราล่องอ่ะนะเนี่ยพี่น้องนึกได้อ่ะล่องจริงแต่นึกได้แสดงตอนนี้เรามีน้ำใจผูกพัน คิดถึงพี่น้องคิดแต่ว่ารวมถวดแค่ด้านเดียว บูชื่อไรแม่เต้าแม่ยาไม่ว่ากันแลกแต่เรื่องถวด แลกเรื่องถวด นะจะได้รวมถวดกัน ถ้ามาเราพี่น้องกันผันพื้นไล่คนตามผมเราไม่ผมจะเลื่อยผมไม่จะเยอะก็ไปอ่านเล่ในนั้น สิ่งที่ตัวเองกรอกไปในนั้นบอกให้รู้แต่ว่าปู่ย่าตายายทวด แต่ถ้าพอก็ทวดลาวผีกะพ้นกาไม่ได้ ลองอ่านหนังสือเนี่ยถูกตัวอักษร เพราะผมจงใจเขียน ทุกตัวอักษรมีความหมายหมดไม่ใช่เขียนเล่นๆ ทุกคำ มีความหมาย สืบผลได้ เบอร์นักร้อน โอ้ ใหญ่ช่องเป็น ใหญ่ช่องเป็นแล้วใหญ่เออตาช่วยนะใหญ่รับเนี่ยลูกตัวทำเป็น ลูกตัวช่วย ลูกตัว รับ ลูกตัว ชู้ตัววอนตัวทองตัวนวลก็เชิญมาพบพระคุณตรงนี้ตัวเดียวก็มาคนละคนได้ร่วมกันว่าปีหน้าที่เอากันเหล่าไม้ถ้าเอาเหล่าเอาตรงไหนตามกันปั่นพลือ มู่ยีทิพลือ เกขาแต่พวกเกกินกันพอ ถ้ามากันห้าคนกับพามาห้าลูกหูมาเลย กินเสร็จถ้วยยนขึ้นรถพาไปลาแกเรื่อน ไม่ต้องลางแกนี่เรื่องนั้นเลยท่านคิดแต่ได้คิดแบบนั้นลูกหมอไปพ่อแม่ที่วันนี้ ไอ้หมอถูกวันนู้นแล้วไปแล้วแต่วันนี้เป็นวันพิเศษ หมอไปพ่อแม่ซึ่งลูกอาตังเลยลูกอาจัดครับ ลูกอาเซง ลูกอาทับ ลูก เอ่อทัดจังหาทับคนเคยอ่ะ มาข้างหน้ากับน้องๆมาข้างหน้าเลยยืนในตรงพอแม่เอง มาข้างหน้าเลยกับมืออยู่แล้วมายืนข้างหน้าเลยกับมายืน ไม่ใช่ยืนในโพรงมันไม่ได้ใต้รู้บางทีไม้อะไรได้ไหมเรียกได้จังจัดภาพจัดอะไรเหรออ๋อมาทีละคนก็ลองอาใจ จริงๆแล้วเป็นของอาฮักเป็นผีเผือนของจวดต้องแปนแต่ฮักจะมาไม่รถเลยวันนี้ก็เลยอาใจแทน อ่าคนที่สองกับของอาตังกับของอาตัง อ่าเชิญน้องอาตังเกิดวันไรผมมาจำได้แต่พระเป็นพระประจำวันเกิด พระประจำวันเกิด อ่าหมอน้องหมอ หมอไม่แม่